เจอกันอีกแล้วนะครับ รีวิวแบบไม่อวยโดยผม เอ็ม ยูสไมล์คาร์ วันนี้รถของเราคือ Mazda3 1.6 Spirit Sedan หรือบางคนเรียกว่ารุ่น V โฉมนี้เป็น MY09 ที่รู้กันนะครับในพิกัดเครื่อง 1,600 1,800 2,000 ที่มันเป็นรถไซส์กลางในตลาดเนี่ย ตัวเปรียบเทียบที่เราจะเอามาเลือกก็ได้แก่ Toyota Altis Honda Civic Mazda 3 Ford Focus ประมาณนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนะครับ มันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียแล้ววันนี้ผมจะมาบอกทุกคนว่าเจ้า Mazda 3 มันมีข้อดีและข้อเสียอย่างไรบ้าง ข้อเสียอย่างแรกเลย โคมไฟท้ายชอบละลาย ไฟท้ายเนี่ยแหละครับ ปกติมันจะละลายเป็นฝ้าขึ้นออกครีมเหลืองๆเลย แต่คันนี้ขัดมาให้เรียบร้อยแล้วก็เลยใส แต่ยังมีริ้วรอยอยู่นะ แตกลายงานเล็กๆ เห็นปะเห็นปะโคมไฟหน้านะครับ ก็ชอบหมองเหลืองแล้วก็น้ำก็ชอบเข้านะครับ แต่คันนี้ใส่ได้เพราะว่าแกะแล้วก็ขัดแล้วก็ซีลให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมต่อมาก็คือเวลาสตาร์ทรถตอนเช้าๆ เครื่องมันจะสั่นแรงมากเลย ไม่รู้ว่าจะวอร์มดังไปถึงไหน ส่วนเรื่องของภายในผมมองว่ามันด้อยไปสักนิดตรงที่ว่ามันค่อนข้างจะคับแคบนะครับ ถ้าคุณตัวใหญ่อาจจะโดยสารลำบากนิดหนึ่ง ส่วนต่อมาก็คือพวงมาลัยรถเนี่ยค่อนข้างจะมีน้ำหนักเยอะ ถ้าคุณเป็นประเภทแรงน้อย คุณอาจจะสาวไม่ไหวนะครับ เพราะพวงมาลัยมันหนัก อุ๊ย ถ้าข้อเสียเยอะขนาดนี้ แล้วความน่าใช้มันจะอยู่ตรงไหนอะ สำหรับข้อดีข้อแรกมันเป็นรถที่ขับสนุกเกาะถนนโคตรดีอะ ข้อที่2ในข้อเสียมันก็มีข้อดีนะ ที่ผมบอกว่าพวงมาลัยมันหนัก มันทำให้เวลาถ้าคุณใช้ความเร็ววิ่งทางไกลเนี่ยโอกาสที่พวงมาลัยมันจะวูบวาบตามพื้นถนนที่มันไม่ค่อยเรียบ หรือเวลาที่วิ่งไปสวนกับรถใหญ่ที่มันมีลมหวนมาปะทะตัวรถ มันทำให้การทรงตัวมันดีกว่านะครับ ข้อต่อมาผมว่าภายในถ้าใครเน้นความสปอร์ตและสะดวกสบาย จัดเต็มมาก control เครื่องเสียงได้ที่พวงมาลัย
ก็ได้เคยพูดคุยกับคนที่
ปรับความสว่างของหน้าจอเรือนไมล์ได้ ขณะขับขี่สามารถเร่งแซงได้ง่ายโดยการตบมาเป็นเกียร์ manual และ บวกเพิ่มหรือลดเกียร์ ปรับไฟฟ้าทั้งหมดพร้อมพับกระจกมองข้างด้วยไฟฟ้า ที่เก็บของคอนโซลกลางค่อนข้างเยอะ ปิดมิดชิด รวมถึงช่องเก็บของคอนโซลกลางแบบ 2 ชั้น มีที่พักแขนกลางสะดวกสบายสำหรับคนนั่ง ฝาท้ายเป็นแบบโช้คอัพเวลาเปิดสะดวกสบาย เบรก ABS ดิสเบรก 4 ล้อ กุญแจรีโมทพร้อมสัญญาณกันขโมย เดี๋ยวเรามาลองขโมยกันว่าจะเกิดอะไรขึ้น เบาะหลังก็ยังพับได้นะครับ แต่ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลือกล็อกไม่ให้พับ หรือเราจะปลดล็อกให้พับ อย่างเช่นตัวนี้ฝั่งซ้าย unlock แต่ฝั่งขวาลองล็อกดู แล้วลองไปพับเบาะข้างหน้าดูครับว่ามันพับได้ไหม ฝั่งซ้ายพับได้ครับ แล้วฝั่งขวาล่ะ ฝั่งขวาพับไม่ได้ครับ ต้องไปปลดล็อกมันก่อน ถึงจะพับได้แบบนี้นอกเหนือจากนั้นภายนอกก็ยังดูสปอร์ตโฉบเฉี่ยว ใครที่ชอบรถสไตล์สปอร์ตที่ ได้ feeling ของความเป็นสปอร์ต ผมว่ารุ่นนี้ตอบโจทย์มากๆ ไฟหน้าให้เป็นโปรเจคเตอร์มีไฟตัดหมอกให้ ไฟด้านหลังเป็นแบบ C2 lens แล้วก็มีไฟท้ายแบบโดนัท ซึ่งมันเหมือนกับพวกรถสปอร์ตหรูๆเลยอะ สำหรับใครก็ตามที่ชอบความแตกต่างนะครับ ผมก็บอกทั้งข้อเสียและก็ข้อดีไปแล้ว ของทุกอย่างในโลกไม่มีดีที่สุดและไม่มีแย่ที่สุด มีข้อดีก็มีข้อเสีย มีข้อเสียก็มีข้อดี ดังนั้นคุณเองต้องเป็นคนเลือกครับว่าอะไรที่เหมาะกับตัวเรา ถ้าเกิดว่าคุณชอบความเป็นตลาดก็อาจจะไปพิจารณา Toyota Honda แต่ถ้าคุณชอบอะไรที่ไม่ได้ถึงกับขนาดว่าไม่ตลาดจ๋า ก็มีคนใช้อยู่ ก็นิยมกันอยู่ในระดับหนึ่ง แต่ไม่ใช่ผู้นำตลาดอ่ะ ผมว่า Mazda 3 ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ชอบสไตล์สปอร์ตแล้วก็ออปชันที่ดีการขับขี่ที่ดี ก็ลองพิจารณาดูแล้วกัน อย่างรถวันนี้ที่นำมารีวิวก็เป็นรถมือเดียวออกห้างจากป้ายแดงนะครับ เอกสารให้มาครบเลย ไม่ว่าจะเป็นคู่มือการใช้งานนะครับ book service เจ้าของมือเดียวจากป้ายแดงก็ดูแลรักษาเป็นอย่างดีนะครับ รับรองได้ว่าไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมตัดต่อนะครับ อันนี้สำเนาเล่มยืนยันได้เลยว่าเจ้าของลำดับเดียวจริง ๆ นะครับ ใครสนใจอยากได้รถที่คุณภาพดีปรับสภาพแล้ว ก็ลองทักทายมาคุยกัน คันนี้พ่นกันสนิมช่วงล่างให้แล้ว เคลือบแก้วให้แล้ว สปาภายในซักเบาะฟอกโฟมให้หมดแล้ว อุปกรณ์การใช้งานทุกอย่างใช้ได้ทุกอย่างครับ การันตีว่าใช้ได้ทุกอย่าง เอาไปเรามีรับประกันหลังขายให้อีก 6 เดือนนะ ถ้าใครสนใจรีบทักมาเลย ไปละ ลืมบอกไปเลยครับ คันนี้ขาย 229,000 บาทนะครับ ผ่อนตกเดือนละ 4,000 กว่าบาทเอง เครดิตดีฟรีดาวน์ด้วยนะ สนใจรีบๆเลยนะจ๊ะ